สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันจันทร์ที่ 29 เมษายน 2567 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ ผู้นำโลกผลักดันข้อตกลงหยุดยิงในกาซาขณะที่บลิงเคนลัดฟ้าเยือนตะวันออกกลาง ประท้วงสงครามลามสถานศึกษาทั่วอเมริกาตำรวจเดินหน้าจับกลุ่มและรื้อเต็นท์ กองกำลังคุณปู่ยูเครนระดมอาสาสมัครอายุเกิน 60 สู้ศึกรัสเซีย และรายงานเกี่ยวกับสภาพอากาศร้อนจัดที่ฟิลิปปินส์ทำให้ต้องปิดเรียนชั่วคราวหนีคลื่นความร้อน ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับมีรายงาน เดือดอีกพิกัดแล้วนะครับกองทัพอาระกันปิดล้อมคลังน้ำมันและก๊าซในรัฐยะไข่ส่งท้ายกันวันนี้ไปคุยกับครอบครัวของแมดิสันแคสทีนเบื้องหลังสำคัญหนุนนำความฝัน นักเตะหญิงทีมชาติไทย ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับข่าวแรกวันนี้นะฮะมีความคืบหน้าหลายด้านด้วยกันในประเด็นที่เกี่ยวกับสงครามของอิสราเอลและกลุ่มฮามาสใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะหลายประเทศเองก็กำลังเพิ่มความพยายามในด้านการทูตนะคะ เพื่อที่จะผลักดันการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและการปล่อยตัวประกันส่วนที่เหลือ โดยอิสราเอลนั้นก็ยังคงเดินหน้าถล่มกาซาอย่างหนักหน่วงต่อไปนะคะ โดยบรรดาผู้นำโลกและองค์กรความช่วยเหลือต่างๆได้เตือนค่ะว่าการโจมตีของอิสราเอลในเมืองราฟาทางภาคใต้ของกาซานั้นจะทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและนำไปสู่วิกฤตด้านมนุษยธรรมอย่างรุนแรง โดยมามุด อับบาส ประธานาธิบดีของชาวปาเลสไตน์กล่าวต่อที่ประชุมเศรษฐกิจของสหประชาชาติที่ซาอุดิอาระเบียในวันอาทิตย์ขอให้ช่วยยับยั้งอิสราเอลจากการโจมตีเมืองราฟาซึ่งจะกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาวปาเลสไตน์พร้อมกับยืนยันว่าสหรัฐคือประเทศเดียวที่สามารถหยุดยั้งอิสราเอลจากการก่ออาชญากรรมครั้งนี้ได้ที่ผ่านมาสหรัฐอียิปต์และกาตาร์พยายามเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้เกิดการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงรอบใหม่นะคะซึ่งทางกลุ่มฮามาสยืนยันว่าต้องการให้เกิดการหยุดยิงอย่างถาวรแต่ว่าอิสราเอลนั้นยืนกรานปฏิเสธอย่างไรก็ตามเว็บไซต์ข่าว Axios ที่อ้างแหล่งข่าวของเจ้าหน้าที่อิสราเอลระบุว่าข้อเสนอล่าสุดของอิสราเอลรวมถึงความต้องการที่จะหารือการฟื้นฟูความสงบในระยะยาวในกาซาหลังจากการปล่อยตัวประกันแล้วซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ7 เดือนที่ผู้นำอิสราเอลแสดงความประสงค์ที่จะหารือเพื่อยุติสงครามในครั้งนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนก็เดินทางเยือนตะวันออกกลางในวันอาทิตย์เริ่มการเข้าร่วมประชุม World Economic Forum ที่กรุงริยาดซาอุดิอาระเบียโดยที่ประชุมจะร่วมหารือเรื่องการจัดทำข้อตกลงสันติภาพและสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาด้วยนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขกาซาเปิดเผยว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลในกาซาแล้วประมาณ 34,500 คนโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้หญิงและเด็กและคาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในวันอาทิตย์อีกอย่างน้อย 66 รายนะคะ และมีการเดินขบวนในกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลค่ะเพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูหาทางปล่อยตัวประกันทั้งหมดออกมาซึ่งคาดว่าขณะนี้กลุ่มฮามาสยังคงควบคุมตัวประกันไว้ 129 คนด้วยกันนะคะโดยภาพจากวิดีโอชุดใหม่นั้นแสดงให้เห็นตัวประกัน 2 คนก็คือคีธซีเกิลและออมรีมิรานซึ่งถูกสมาชิกกลุ่มฮามาสจับกุมตัวไว้ตั้งแต่เหตุการณ์บุกโจมตีในอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้วโดยทั้งคู่นั้นขอให้มีการประท้วงต่อไปเพื่อกดดันให้พวกตนเป็นอิสระโดยเร็วค่ะคุณทรงพจน์ค่ะ
ครับแล้วก็สืบเนื่องมาจากสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ามีการประท้วงลุกลามในสถานศึกษาในหลายรัฐของสหรัฐนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับโดยนักศึกษาที่เข้าร่วมประท้วงสงครามอิสราเอลฮามาสจับจองพื้นที่สนามหญ้าในมหาวิทยาลัยนะฮะแล้วก็มีการตั้งเต็นท์มีการชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้เกิดสันติภาพเรียกร้องให้เกิดการหยุดยิงในกาซาแสดงจุดยืนของพวกตนตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับขณะที่มีรายงานว่าตำรวจเนี่ยได้เข้าไปจับกลุ่มผู้ประท้วงจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการรื้อเต็นท์ด้วยนะฮะซึ่งมีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ประท้วงบางส่วนที่มีแนวคิดต่อต้านยิวนั่นเอง
ค่ะ
ผู้ประท้วงเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับตัดความสัมพันธ์ทางการเงินกับอิสราเอลและถอนการลงทุนจากบริษัทที่เชื่อว่ามีส่วนสนับสนุนความขัดแย้งครั้งนี้ทางด้านนักศึกษายิวหลายคนโอดครวญนะครับบอกว่าการประท้วงลุกลามไปเป็นการต่อต้านยิวทำให้พวกตนไม่กล้าก้าวเข้าไปในเขตสถานศึกษา ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนครนิวยอร์กนะครับซึ่งเป็นจุดแรกๆที่เริ่มเกิดการประท้วงก่อนที่จะลุกลามไปนั้นทางมหาวิทยาลัยมีแถลงการเมื่อคืนวันเสาร์นะครับบอกว่าองค์กรนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยกำลังหารือกันเพื่อหาทางออกและไม่มีมาตรการล็อกดาวน์หรือการไล่ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่แต่อย่างใดนะครับ ทางมหาวิทยาลัยโคลัมเบียระบุในอีเมลที่ส่งให้นักศึกษาด้วยว่าการนำตำรวจเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในตอนนี้น่าจะเป็นการทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี อย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัยหลายแห่งทั่วประเทศนะครับรวมทั้งในรัฐแคลิฟอร์เนียจอร์เจียและเท็กซัสมีการนำกำลังตำรวจเข้าไปจับกลุ่มผู้ประท้วงหลายร้อยคนแล้วนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่ความวุ่นวายในสถานศึกษาเหล่านั้นนะครับรวมทั้งมีหลายกรณีที่สมาชิกของมหาวิทยาลัยต่างๆเองก็กดดันให้อธิการบดีลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบด้วย ที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันในเซนต์หลุยส์นะครับมีรายงานการจับกลุ่มผู้ประท้วงราว 80 คน และปิดอาคารบางแห่งเมื่อวันเสาร์ ส่วนที่มหาวิทยาลัย Southern California หรือ USC นะฮะมีรายงานปิดพื้นที่ของมหาวิทยาลัยไม่ให้คนนอกเข้าไป ไม่มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากที่เกิดการจับกุมผู้ประท้วงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โจเอล เคอร์แลนนะครับรองอธิการบดีของ USC มีแถลงการว่าเกิดการทำลายทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยโดยกลุ่มผู้ที่ชุมนุมอย่างผิดกฎหมาย มีรายงานการล่วงละเมิดนักศึกษาบางส่วน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่อาจยอมรับได้ ที่นครบอสตันนะครับตำรวจในชุดปราบจลาจลบุกเคลียร์พื้นที่ในมหาวิทยาลัย Northeastern เมื่อวันเสาร์จับกลุ่มผู้ประท้วงประมาณ 100 คน มีการรื้อถอนเต็นท์ของผู้ชุมนุมท่ามกลางเสียงโห่ของผู้ประท้วง แถลงการของมหาวิทยาลัย Northeastern บอกว่าการชุมนุมของนักศึกษาที่ผ่านมานั้นถูกแทรกซึมโดยองค์กรจัดตั้ง ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับทางมหาวิทยาลัย และมีการใช้ถ้อยคำรุนแรงในการด่าทอชาวยิวด้วย แต่ทางองค์กรนักศึกษามีแถลงการตอบโต้ว่าถ้อยคำรุนแรงเหล่านั้นเกิดขึ้นจากการประท้วงของฝ่ายตรงข้าม ที่พยายามจุดกระแสความเกลียดชังด้านเชื้อชาตินะครับ พร้อมยืนยันว่าการชุมนุมของนักศึกษาส่วนใหญ่นั้นเป็นไปอย่างสันติ เพื่อเรียกร้องให้เกิดการตระหนักถึงการสังหารล้างเผ่าพันธุ์ในกาซานะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานการชุมนุมประท้วงที่มหาวิทยาลัยอินเดียนานะครับวิทยาเขตบลูมิงตัน และที่มหาวิทยาลัยแอริโซนาสเตทด้วยนะฮะมีรายงานผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมไปร่วม 100 คนด้วยกันคุณนีธิกาญจน์ต้องบอกว่าตอนนี้ลุกลามไปทั่วประเทศแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไปกันต่อที่เมียนมาบ้างนะครับก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวายความรุนแรงการต่อสู้ระหว่างกองทัพเมียนมาและกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งที่ผ่านมาเราก็จับตามาตลอดนะครับทั้งที่เมืองเมียวดีทั้งภาคเหนือของเมียนมาด้วยแต่ว่าล่าสุดเป็นต้องบอกว่าเป็นพิกัดใหม่ที่รัฐยะไข่เกิด การต่อสู้เกิดความรุนแรงขึ้นอีกครั้งนะครับแล้วก็เป็นประเด็นให้ต้องจับตาใกล้ชิดนะครับ มีการเข้าปิดล้อมท่อส่งน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติที่รัฐนี้ด้วยคุณนิติการกำลังวันนะครับมีรายงานจากผู้สื่อข่าวซอมแบร์พีเตอร์มาเสนอครับ
ค่ะหลังจากข้อตกลงหยุดยิงที่จีนเป็นตัวกลางเจรจาล่มไปนะคะกองทัพอารักันที่มีฐานปฏิบัติการในรัฐยะไข่หรือที่รู้จักในอีกชื่อก็คืออารักันทางตะวันตกของเมียนมา ได้เข้ายึดพื้นที่การสู้รบทางตอนเหนือของรัฐอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมอร์แกนไมเคิลส์จาก International Institute for Strategic Studies หรือ IISS ในกรุงลอนดอนซึ่งติดตามความขัดแย้งอย่างใกล้ชิดก็ให้ทัศนะกับ VOA นะคะว่ากองทัพอารักันเอาชนะในพิกัดสำคัญต่างๆได้เกือบทั้งหมดในพื้นที่แล้วทางกองทัพอารักันและสื่อท้องถิ่นในเมียนมาระบุว่ากลุ่มติดอาวุธนี้ได้เข้าควบคุม 8 เมืองจาก 17 เมืองในรัฐยะไข่และเข้าควบคุมอีก 1 เมืองในรัฐคชินที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ไมเคิลเสริมว่ากองทัพเมียนมายังคงควบคุมเมืองต่างๆในรัฐยะไข่ได้เพียงหยิบมือค่ะแต่ประเด็นสำคัญก็คือพวกเขา ก็คือฝั่งกองทัพอารากันนั้นได้รื้อระบบป้องกันของกองทัพไปแล้ว และถึงแม้ว่าจะมีบางเมืองเหลืออยู่ แต่ก็แค่ปิดล้อมเมืองก็เป็นพอค่ะ เมื่อสามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลได้อย่างเสรีในรัฐนี้ ก็จะสามารถตั้งคณะทำงานฝ่ายบริหารได้ และพวกเขาก็มีบทบาทสำคัญที่นั่นอยู่แล้วนะคะ กองทัพอารากันยังได้บุกเมืองเอ็นซึ่งเป็นกองบัญชาการของกองทัพเมียนมาทางตะวันตก และใกล้จะยึดซิตเวเมืองเอกของรัฐยะไข่และเมืองท่าเจ้าผิวแล้วนะคะ ทางโฆษกกองทัพอารากันไข่ทูคาได้บอกกับ VOA เมื่อวันพฤหัสบดีค่ะว่ากลุ่มติดอาวุธกำลังเตรียมการยึด2เมืองสำคัญในเร็ววันนี้ โดยระบุว่าเราได้ปิดล้อมซิตเวและเจ้าผิวแล้ว เป้าหมายของเราคือการยึดคืนดินแดนของบรรพบุรุษนั่นคืออารากันทั้งหมด แต่ทาง VOA ไม่สามารถติดต่อโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาเพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ในช่วงเวลาที่รายงานข่าวค่ะคุณทรงพจน์
ครับคุณนิติการเราได้ยินชื่อของกองทัพอารักันเนี่ยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว อยากจะรู้ว่ามีความสำคัญมีบทบาทแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อกองทัพเมียนมาอย่างไรบ้าง
แต่ไปสั้นๆนะคะว่ากองทัพอารากันก่อตั้งเมื่อปี 2009 แล้วก็ขยายอิทธิพลจนเป็นหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่มีอำนาจที่สุดกลุ่มหนึ่งในเมียนมา
ครับ
เป้าหมายก็คือต้องการจัดตั้งรัฐบาลปกครองรัฐยะไข่ด้วยตนเอง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาจักรอารากัน แต่ว่าในปี 2021 เป็นต้นมานะคะ กองทัพอารากันก็เป็นหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธที่มีเหล่านักรบท้องถิ่นเข้าร่วมมากที่สุด เป้าหมายก็คือการโค่นล้มรัฐบาลทหารเมียนมานะคะ แล้วก็ยังมีบทบาทในการสู้รบรุกไล่กองทัพของกลุ่มติดอาวุธทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมียนมาเมื่อปลายปีที่แล้วก็คือ Operation 1027 นะคะปฏิบัติการ
ครับ
1027 ซึ่งจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของกองทัพเมียนมาครั้งเลวร้ายที่สุด นับตั้งแต่ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนมาได้ ทางมินซออูค่ะ แห่งสถาบันคลังสมองเมียนมา Institute for Peace and Security ที่ติดตามสถานการณ์ความขัดแย้ง ได้ให้ทัศนะกับ VOA นะคะว่าหากรัฐบาลทหารสูญเสียเมืองซิตเว จะถือเป็นการเสียเมืองเอกของรัฐให้กับกลุ่มแข่งข้อต่อต้านเป็นครั้งแรก คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความอับอายนะคะแต่ว่าไม่ใช่เมืองสำคัญด้านยุทธศาสตร์
อืมครับ
แต่ที่จับตาก็คือการเสียการควบคุมเมืองเจ้าผิวค่ะคุณทรงพจน์เพราะว่าจะส่งผลกระทบอย่างหนักทั้งด้านยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจสำหรับรัฐบาลทหารเมียนมา
ครับ
เพราะว่าเมืองนี้นะคะเป็นสถานีเรดาร์และฐานทัพเรือสำคัญที่มีมูลค่ามหาศาลทั้งในแง่ของการทหารและเรื่องของการเงิน ในแง่การเงินก็คือเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองที่มีโครงสร้างไปกับโปรเจกต์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่รัฐบาลกรุงปักกิ่งหนุนหลังทั้งท่อส่งน้ำมันและก๊าซนะคะจากที่ส่งจากเมียนมาไปมณฑลยูนนานของจีน แล้วก็ยังมีการพัฒนาโครงการท่าเรือน้ำลึกและเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่นี้อีกด้วยนะคะและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่ม1แถบ1เส้นทางค่ะซึ่งจะเปิดทางให้จีนส่งออกเชื้อเพลิงโดยเลี่ยงช่องแคบมะละการะหว่างมาเลเซียกับอินโดนีเซียได้ถ้าเกิดว่ามีความติดขัดขัดแย้งเกิดขึ้น
ครับ
ระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ ด้านนักวิเคราะห์ไมเคิลนะคะเขาก็ให้ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าถ้ารัฐบาลทหารเมียนมาล้มเหลวในการควบคุมเมืองนี้ก็จะสูญเสียการเข้าถึงท่อส่งคือแปลความในแง่ของเศรษฐกิจและการทูตระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมาและรัฐบาลปักกิ่งได้ว่าถ้ากองทัพไม่สามารถควบคุมสินทรัพย์สำคัญนี้ได้ก็คือเป็นความสูญเสียอย่างมีนัยสำคัญสำหรับกองทัพเมียนมานั่นเองเพราะว่ามินซออูก็เสริมนะคะว่าอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซนำรายได้มาให้กับกองทัพประมาณ1ใน5ถ้ารัฐบาลสูญเสียส่วนนี้ไปก็คือสูญเสียเมืองเจ้าผิวเดี๋ยวคือแรงกระแทกครั้งใหญ่แล้วบอกด้วยนะคะว่าอาจจะเลวร้ายกว่าการเสียเมืองเมียวดีซะอีกคุณทรงพจน์
กับบทบาทของจีนน่าสนใจมากนะครับนักวิเคราะห์มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทของจีนในเรื่องนี้บ้าง
เมื่อมองดูความสำคัญของเมืองเจ้าผิวกับฝั่งจีนแล้วนะคะนักวิเคราะห์ทั้งสองก็คือไมเคิลกับมินซออูเนี่ยให้ทัศนะที่ตรงกันก็คือรัฐบาลปักกิ่งแน่นอนจะเพิ่มแรงกดดันให้รัฐบาลทหารเมียนมาและกองทัพอารากันอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ทั้งสองเนี่ยไปทำข้อตกลงหยุดยิงหรือว่าสงบศึกกันรอบใหม่
ครับ
อย่างน้อยก็คือขอให้ในพิกัดที่มีเมกะโปรเจกต์ต่างๆในพื้นที่ของรัฐอาจจะเป็นการแบ่งเค้กกันระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมาให้ได้ส่วนของท่าเรือแล้วก็แบ่งผลกำไรให้กับกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ไปอีกทางหนึ่งนะคะโดยมินซออูก็บอกว่าแนวโน้มว่าจีนเนี่ยจะไม่พอใจถ้ามีการต่อสู้อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวดังนั้นก็อาจจะมีการคุยกับกองทัพอารักันไปซะแล้วเพราะว่าปริมาณการต่อสู้รอบเมืองท่าเนี่ยถือว่าน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่มีเลยในช่วงที่ผ่านมา ทางโฆษกของกองทัพอารักันไม่ได้เปิดเผยกับ VOA นะคะว่ามีการหารือระหว่างกองทัพอารักันกับจีนหรือไม่อย่างไรเกี่ยวกับโครงการในพื้นที่ดังกล่าวแต่ก็บอกแค่ว่านโยบายของกองทัพอารักันก็คือการปกป้องการลงทุนต่างชาติทุกประเภทในรัฐนี้ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศจีนและสถานทูตจีนประจำเมียนมาก็ไม่ได้ตอบกลับความเห็นของ VOA ในช่วงเวลาที่จัดทำรายงานฉบับนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับคุณนีธิกานะฮะประเด็นเรื่องเมียนมาก็ยังต้องจับตากันต่อไปนะครับติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ voathai.com นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะฮะมีเรื่องของ การต่อสู้เช่นกันแต่เป็นที่ยูเครนนะครับกองกำลังคุณปู่ยูเครนเดี๋ยวไปฟังกันครับ ครับผู้บัญชาการวัย 68 ปีชาวยูเครนนะครับมีชื่อว่าโอเล็กซานเดอร์ทารานนะฮะมีรหัสว่าแกรนพาหรือคุณปู่นะฮะเป็นผู้นำกองกำลังปืนใหญ่เคลื่อนที่ซึ่งไม่ได้เป็นหน่วยที่สังกัดกับกองทัพยูเครนโดยตรงนะครับแต่เป็นหน่วยที่ประกอบจากอาสาสมัครจำนวนมากส่วนใหญ่อายุเกิน 60 ปีนะครับคุณนิติการที่เข้ามาแล้วก็จะร่วมรบกับรัสเซียนั่นเอง
ค่ะ
ทารานคือผู้นำหน่วยรบที่ชื่อว่า Step Boost นะครับประกอบด้วยอาสาสมัครชาวยูเครนหลายสิบคนนะฮะพวกนี้ไม่สามารถสมัครเป็นทหารเกณฑ์ได้เพราะอายุมากเกินไปนะครับแต่ก็ยังคงมีไฟในการจับปืนป้องกันประเทศกองกำลังของคุณปู่ของทารานนั้น เคลื่อนที่อยู่หลังแนวหน้าในเมืองซาปอริเซียทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนรับผิดชอบเครื่องยิงจรวดแบบหลายลำกล้องเป็นหลักนะครับและรับคำสั่งจากผู้บัญชาการในสนามรบพวกเขาอุทิศตนในการทำสงครามแม้ว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากกองทัพยูเครนคุณทารานเขากล่าวกับรอยเตอร์เขาบอกนะครับว่าพวกเราลุกขึ้นมาทำเช่นนี้ได้เพราะเงินบำนาญนะครับ
ค่ะ
เขายังบอกได้ว่าได้รับเงินสนับสนุนจากการบริจาคและก็รวบรวมอาวุธที่ได้จากการโจมตีศัตรูหรือว่าจากเชลยศึกที่ทหารแนวหน้าจับตัวไว้ได้นะครับ ทารานเล่าว่าหน่วยของเขาพยายามสมัครเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพยูเครนเพื่อได้รับการสนับสนุนทางทหารโดยเฉพาะกระสุนปืนใหญ่ รวมทั้งเงินเดือนของสมาชิกแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากชายในวัยเกษียณเหล่านี้แล้วหน่วยรบของเขายังมีชายฉกรรจ์อีกหลายคนนะครับที่ทางกองทัพบอกว่าไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นทหารแต่ต้องการรบเพื่อชาติ เวลานี้ต้องบอกว่ายูเครนกำลังขาดแคลนกำลังทหารอย่างรุนแรงนะครับเพื่อที่จะต้านทานการรุกรานของรัสเซียโดยเมื่อต้นเดือนนี้ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ตัดสินใจอนุมัติมาตรการใหม่ที่อนุญาตให้มีการเรียกกำลังสมทบเพิ่มเติมและเพิ่มบทลงโทษสำหรับผู้ที่เลี่ยงการเกณฑ์ทหารนะครับ อย่างไรก็ตามทาราน ซึ่งมีรหัสว่าคุณปู่นะฮะบอกว่ามาตรการนี้จะไม่มีผลอันใดเลยหากใจไม่สู้แต่ในทางกลับกันสำหรับคนที่อยากจะสู้ สามารถปฏิบัติภารกิจและทำลายฝ่ายศัตรูได้ถึงอายุ100ปีก็เป็นได้นะครับ
อายุก็เป็นแค่ตัวเลขนะคุณทรงพจน์นะ
ใช่ครับ
ค่ะก็พูดถึงอายุนะคะก็ไปถึงประเด็นของทางว่าที่ผู้ท้าชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนนี่แหละค่ะที่มีการหยิบยกเรื่องของอายุขึ้นมาจิกกัดนะคะคู่แข่งจากพรรครีพับลิกันโดนัลด์ทรัมป์ในงานเลี้ยงอาหารค่ำประจำปีของสมาคมผู้สื่อข่าวทำเนียบขาวเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ซึ่งบรรยากาศก็มีการประท้วงอยู่ด้านนอกพื้นที่ของการจัดงานด้วยนะคะโดยประธานาธิบดีไบเดนได้กล่าววิจารณ์วุฒิภาวะของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะพร้อมกับไปล้อถึงอายุของตนเองว่าใช่แล้วอายุคือประเด็นสำคัญเพราะผมเป็นบุรุษที่โตแล้วแต่ต้องแข่งขันกับเด็กอายุ6ขวบ ไบเดนอายุ81ปีค่ะยังกล่าวถึงทรัมป์ซึ่งมีอายุ77ปีในปีนี้ด้วยนะคะว่าอายุคือสิ่งเดียวที่เราคล้ายกันเพราะรองประธานาธิบดีของผมก็ยังคงให้การสนับสนุนผมอยู่ ด้านโดนัลด์ทรัมป์ก็กล่าวโต้คำพูดของไบเดนทางสื่อสังคมออนไลน์ Truth Social ของเขาเลยนะคะโดยบอกว่าแย่มากโจผู้หลอกลวงคือหายนะอย่างแท้จริงไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว ทางสมาคมผู้สื่อข่าวทำเนียบขาวก่อตั้งเมื่อปี 1914 ค่ะและเกือบทุกปีตั้งแต่ปี 1921 ก็จะมีงานเลี้ยงอาหารค่ำนะคะให้บรรดาผู้สื่อข่าวรายงานเกี่ยวกับประธานาธิบดีสหรัฐมีการระดมทุนเพื่อการศึกษา มีนักการเมืองบุคคลมีชื่อเสียงและผู้สื่อข่าวร่วมงานหลายร้อยคน แล้วก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะที่ประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งมักจะขึ้นกล่าวปิดงานในลักษณะที่ไม่เป็นทางการแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะของผู้ร่วมงานในช่วงค่ำคืนนะคะ แต่ว่าในปีนี้ค่ะการชุมนุมประท้วงรอบสถานที่จัดงานก็คือโรงแรมวอชิงตันฮิลตันในกรุงวอชิงตันนั้นก็มีผู้ประท้วงหลายร้อยคนพยายามรณรงค์ให้ผู้สื่อข่าวคว่ำบาตรงานนี้เพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านสงครามอิสราเอลฮามาสนะคะ ส่วนกลุ่มเคลื่อนไหวรากหญ้าโค้ดพิงก็เดินขบวนจากสวนสาธารณะใกล้เคียงมายังที่จัดงาน แล้วก็บอกว่าสื่อมวลชนในสหรัฐนั้นเพิกเฉยต่อการก่ออาชญากรรมสงครามของอิสราเอลก็เรียกได้ว่ากลุ่มรณรงค์ต่อต้านสงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ยมีการจัดการชุมนุมในหลายพื้นที่ทั่วอเมริกาแล้วก็ขยายวงกว้างไปตามสถานศึกษาต่างๆในประเทศด้วยค่ะ
ครับ ครับนั่นก็เป็นการเมืองสหรัฐซึ่งเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆในปีเลือกตั้งนะฮะแต่ที่ร้อนจริงๆร้อนแบบไม่หยุดร้อนต่อเนื่องเลยก็คือที่อากาศนะฮะที่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งที่ฟิลิปปินส์นะครับก็มีการประกาศสั่งระงับการเรียนการสอนเป็นเวลา2วันก็คือวันจันทร์กับวันอังคารนี้นะครับเนื่องจากคลื่นความร้อนที่ปกคลุม
ค่ะ
ในหลายพื้นที่ของประเทศด้วยกันนะครับรวมทั้งการประท้วงหยุดงานของบรรดาคนขับรถ2แถวของฟิลิปปินส์ที่เรียกกันว่าจีปนี่ด้วยนะฮะ คลื่นความร้อนสูงปกคลุมหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงหลายสัปดาห์มานี้นะครับทำให้รัฐบาลต้องประกาศเตือนภัยจากความร้อนที่มีต่อสุขภาพ โรงเรียนหลายพันแห่งในฟิลิปปินส์ที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศต้องปิดเรียนชั่วคราวเนื่องจากความร้อนโดยมีการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการฟิลิปปินส์ให้ปิดเรียนชั่วคราวนะครับไปใช้การเรียนทางไกลแทนในวันที่ 29 และ 30 เมษายนขณะเดียวกันคนขับรถ2แถวฟิลิปปินส์ประกาศหยุดงานประท้วงเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้นะครับเพื่อต่อต้านแผนของรัฐบาลที่ต้องการให้ค่อยๆยกเลิกการใช้ยานพาหนะชนิดนี้เพื่อลดปริมาณมลพิษทางอากาศซึ่งนักเรียนในฟิลิปปินส์ก็ปกติก็จะใช้รถ2แถวประเภทนี้ในการสัญจร ไปโรงเรียนนั่นเอง กรุงมะนิลานะครับมีอุณหภูมิเฉลี่ยแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ 38.8 องศาเซลเซียสนะครับขณะที่ดัชนีความร้อนหรือว่า Heat Index สูงแต่ระดับ 45 องศาเซลเซียสอ้างอิงจากข้อมูลของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์นะครับช่วงนี้ก็แน่นอนเป็นฤดูร้อนในฟิลิปปินส์ดังนั้นเนี่ยอากาศร้อนมากแล้ว ทาง ผู้เชี่ยวชาญก็บอกนะฮะว่าปีนี้ยิ่งมีปรากฏการณ์เอลนิโญก็ยิ่งทำให้ร้อนมากขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยติดตามเราได้ทั้งทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ Facebook Instagram YouTube และ X ครับ
มาดู5อันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะคะหนังเข้าใหม่ค่ะเป็นดราม่าแนวกีฬาปนเซ็กซี่ Challengers ได้ดาราหญิงแถวหน้าอย่างเซนเดยามารับบทนักเทนนิสนะคะซึ่งก็กวาดรางวัลแบบเสิร์ฟลูก S เลยนะคุณทรงพจน์ด้วยรายได้
ครับ
15 ล้านดอลลาร์นะคะขณะที่อันดับ 2 ค่ะเป็นของ Unsung Hero นะคะสร้างจากเรื่องจริงของครอบครัว Small Bone กับอุตสาหกรรมดนตรีคันทรีคว้าไป 7.8 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์แรกนะคะอันดับ 3 ยังคงเป็น Godzilla X Kong The New Empire ค่ะเข้าฉาย 5 สัปดาห์ได้ไป 7.2 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้อันดับ 4 เป็นหนังสงครามกลางเมือง Civil War นะคะตกลงมาแต่ก็ยังได้เงินเข้ากระเป๋าอีก 7 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้และอันดับ 5 เป็นหนังสยองขวัญ Abigail ที่หลอกเงินคนดูไปอีก5 ล้าน 3 แสนดอลลาร์ค่ะ
ครับส่งท้ายกันวันนี้นะครับคุณนิติการเราเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเรารายงานไปแล้วนะครับเรื่องของแมดดิสันแคสทีนนะครับนักฟุตบอลหญิงลูกครึ่งไทยอเมริกันที่ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในกองหน้าทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 17 ปีนะฮะจะไปลงแข่งขันลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซียในเดือนหน้าวันนี้มีรายงานตอนที่ 2 เป็นเรื่องของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของแมดดิสันนะครับที่ต้องบอกว่าอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกสาวเลยนะฮะติดตามได้จากคุณวรังคณาชมชื่นครับ
เมดิสันกระชากมาลุยมาเองเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเมดิสันจิ้มลูกนี้ได้ประตูครับไทยได้มาเป็น2-7จากเมดิสันเจ็ตแคททีนครับ
ความรู้สึกครั้งแรกคือภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจว่าเขาได้ใส่เสื้อเนาะธงชาติไทย แล้วก็ ความฝันของเขาก็เป็นจริง step หนึ่งแล้ว แล้วก็
วรลักษณ์บุญศศิวิมัลคุณแม่ของแมดิสันแคสทีน
ต วไก่เองก็ตื่นเต้นเนาะ
กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้เห็นลูกสาวสวมเสื้อทีมชาติไทย และทำประตูได้ในการแข่งขันรอบคัดเลือกปีที่ผ่านมา ก่อนจะเล่นให้ทีมชาติไทย แมดิสันหรือน้องเมย์เป็นกองหน้าของทีม NC Fusion สโมสรฟุตบอลเยาวชนชั้นนำของรัฐนอร์ทแคโรไลนา จนวันหนึ่งเธอได้บอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากลงแข่งให้ทีมชาติไทย
แล้วเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเขามีสองสัญชาตินะ เขาอยากเล่นให้ทีมชาติไทยไก่บอกโอ้ยคืออย่าไปคิดเลยอะไรอย่างเงี้ยพูดเมื่อนานแล้วประมาณสักปี2ปีที่แล้ว ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาจริง
ด้วยความที่น้องเมย์เคยได้มาฝึกทักษะฟุตบอลที่ไทยอยู่ตลอดในช่วงปิดภาคเรียน วรลักษณ์จึงได้ติดต่อไปทางโค้ชที่คอยดูแลน้องเมย์ตลอดมา
มีท่านหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่าส่งวิดีโอคลิปน้องเมย์หรือว่าไฮไลท์มาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวดูซิว่าใครที่พอจะเห็นแล้วพอจะดูซิว่ามีสิทธิ์ไหม พอเขาดูก็คือเขาบอกเอางี้แล้วกันก็มาที่แคมป์แล้วก็มาทดลองตัวดูซิว่าได้ผ่านไหม แล้วน้องเมย์ก็ต้อง work hard อะค่ะ
การเข้าค่ายเก็บตัวในครั้งนั้นถือเป็นครั้งแรกที่แมดิสันต้องอยู่ห่างจากคุณพ่อคุณแม่ และต้องใช้ชีวิตร่วมกับนักเตะเยาวชนหญิงไทยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
The whole ride down there, my heart was racing, my palms were sweaty. For the first week, I was a little uncomfortable. I just wanted my mom by my side because I never went away for that long.
แมดิสันเล่าว่าขณะเดินทางไปเข้าค่าย เธอรู้สึกตื่นเต้นมือเย็น แต่ภายในสัปดาห์ที่2เธอก็รู้สึกสนิทสนมกับเพื่อนร่วมทีม เหมือนพี่เหมือนน้อง ทั้งคุณพ่อคุณแม่และโค้ชทีม NC Fusion บอกว่าได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย 16 ปี หลังจากได้เข้าร่วมทีมชาติไทย
I think it's helped her leadership, the way she leads on the field now, which she used to shy away from.
แดนนี่ แคสตีน บอกว่าลูกสาวมีความเป็นผู้นำมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาเล่นในสนาม และยังกล่าวว่าตนดีใจที่แมดิสันสามารถปรับตัวในการใช้ชีวิตและฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆได้ ส่วนจอห์น พาร์ดินี โค้ชของทีม NC Fusion ให้สัมภาษณ์ว่าการได้ลงแข่งในระดับนานาชาติ อย่างศึกชิงแชมป์เอเชีย ทำให้แมดิสันมีวุฒิภาวะมากขึ้น
For me, I've seen the most growth in her maturity with how she approaches training, with how she looks at the game.
เขายังกล่าวอีกว่าแมดิสันเห็นความสำคัญของการฝึกซ้อม การประเมินเกมการแข่งขัน และมีพัฒนาในการเล่น ถึงแม้ว่าวรลักษณ์และแดนนี่แคสตีนจะสนับสนุนลูกสาวตลอดมา แต่เบื้องหลังนั้นก็มีความท้าทายอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดสรรเวลาและค่าใช้จ่าย
การที่เขาต้องไปแข่งเกมทุกๆอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการที่จะต้องแยกกันระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีให้เวลาทั้งสองคน แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงมากเพราะว่าค่าโรงแรมค่าอาหารอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่าเดินทาง
รายงานโดยองค์กร Women in Sport พบว่ามีวัยรุ่นหญิงถึง 43% ที่เลิกเล่นกีฬาหลังเรียนจบชั้นประถมศึกษา คิดเป็น2เท่าของเด็กวัยรุ่นชาย ด้วยเหตุผลเช่น การสูญเสียความมั่นใจ แรงกดดันจากการเรียน และกลัวว่าจะถูกคนอื่นตัดสิน อย่างไรก็ตามคุณพ่อคุณแม่ของแมดิสัน กล่าวว่าลูกสาวตั้งเป้าจะเล่นฟุตบอลมืออาชีพ ทั้งในสหรัฐและในต่างประเทศ จึงไม่ต้องห่วงว่าจะเลิกเล่นกลางคัน
เพราะแมดิสันเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่ง คือถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันเริ่มนิ่งละเขาต้องการความท้าทายขึ้น แล้วก็จะทำให้เราในใจหายตลอดเวลา เพราะว่าเราจะต้อง พยายาม support เขาตรงจุดนั้น เพื่อจะให้เขาไปที่สูงขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
แมดิสันได้รับเลือกเป็นนักเตะทีมชาติไทย จะได้แข่งในรายการฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่ประเทศอินโดนีเซียในเดือนหน้า เช่นเดียวกับทุกครั้ง วรลักษณ์จะเดินทางติดตามไปเชียร์ลูกสาว ขณะที่แดนนี่จะส่งใจเชียร์จากสหรัฐ
And I want to thank my family most especially, and I just want to show them that I can do this. And when I accomplish everything I want to accomplish, it will be for them.
น้องเมย์กล่าวทิ้งท้ายว่า เธอซาบซึ้งถึงความทุ่มเทและความใส่ใจของคุณพ่อคุณแม่ ทุกความสำเร็จที่เธอไขว่คว้ามาได้ ย่อมเป็นความสำเร็จของทุกคนในครอบครัว ดิฉันวรังคณาชมชื่น Voice of America รายงานจากรัฐ North Carolina
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการกำลังวันลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การค่ะ ฟังหลายเรื่องนะคะ ฟังแล้วร้อนก็เรื่องคลื่นความร้อน ไม่ต้องฟังก็ร้อนค่ะ คุณสมพงษ์คุณนิติการช่วงนี้ ร้อนมากจนบางพื้นที่ต้องงดกิจกรรมการกลางแจ้งเพื่อไม่ให้
ครับ
ค่ะ
เกิดอันตรายต่อสุขภาพนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นลมโรคลมร้อนฮีทสโตรกขึ้นมาได้ ส่วนเรื่องน้องเมย์เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานที่จะยกระดับตัว
ค่ะ
ครับ
เองขึ้นเรื่อยๆ คือท่านนิ่งแล้วจะรู้สึกไม่ท้าทาย นี่เป็นสัญชาตญาณของผู้ชนะหรือผู้ที่มีต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเลยนะคะ
ครับ
คุณทรงพจน์คุณนิติการ
ใช่ครับมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีก็ใช้ว่าmotivation
ค่ะ
คือสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองได้ตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเล่นกีฬาไปถึงจุดหนึ่งแล้วจะเกิดความแบบอาจจะเบื่อหน่ายกับการซ้อมแต่ถ้ายังมี
ใช่ อิ่มตัว ค่ะ
motivation อยู่เรื่อยๆเนี่ยจะทำ